ผมไปเที่ยวกระเช้าเหมากงมาครับ ข้างบนมีสิ่งที่น่าสนใจ หลายอย่างเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างหนึ่งเสียดาย ไม่ได้ขึ้นไปครับ มาถึงแล้วครับ กระเช้าเหมาคง เสียดายครับปิดครับวันนี้ปกติเปิด แต่ว่าเนื่องจากมีพายุ หนักครับประเภทที่ว่าไล่หมายังไม่ออกจากบ้านเลยครับ เนี่ยโสพลผมออกมาครับ อยากจะมาดูกระเช้า เพราะว่าผมเห็นด้วย กับการสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึงครับ เสียดาย นี่ถ้าเราขึ้นกระเช้าได้นะครับแม่ จะได้เห็นบรรยากาศสวยงามบนภูเขาครับ นี่ อีกเส้นหนึ่งเนี่ยครับทำนองนี้นะครับ เสียดายมากๆวันนี้ปิดสนิท10สายหน้า <laughs> เนื่องจากว่า มามีพายุฝน ไต้ฝุ่นเนี่ยครับพัดผ่านมาเลยอดเลยครับ นี่แสดงว่าที่นี่นิยมนะครับ เพราะก็เขียนว่า รอ30 นาที โอ้แม่เจ้า รอนานปานนั้น ที่ไม่ได้ขึ้นไปเนื่องจากว่าพายุมาครับ ตอนนี้ไต้ฝุ่น ผ่านมาทางไต้หวันโชคดีไม่โดนไทเปเต็มๆนะครับถ้าขืนโดนนี่คงจะหนักใจกว่านี้ แต่ยังไงก็ตามเขาก็ปิดครับ มีศาลเจ้าด้วยครับตรงนี้ข้างๆกัน นี่ครับ กระเช้า หรือเรียกกอนโดล่าเนี่ยครับ การสร้างกระเช้าเนี่ยนะครับมันไม่ได้สร้างปัญหาเลยครับ เพราะว่า มันทำเป็นเส้นแล้วก็ปักเสาเฉยๆครับ ไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อม จะตัดก็แต่ต้นไม้เฉพาะที่อยู่ข้างล่างเท่านั้นเอง นี่ฝนก็กระหน่ำมาแล้วครับโอ้แม่เจ้า นี่ครับ กระเช้าขึ้น ไป ดูข้างบนนะครับชื่อ เมากงคอนโดล่า กอนโดล่า กอนโดล่า เหมากงเนี่ยครับหรือว่า cable car นี้เนี่ยเขาสร้างมาตั้งแต่ปี 2550 ครับ มีปิดปรับปรุงไประยะหนึ่งเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่ามีดินถล่ม นะภูเขาดินถล่มอะไรต่างๆเนี่ยครับทำให้ฐานรากอาจจะ คลอนแคลนเบานะครับก็เลยปิดซ่อมแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้เป็นการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมาก ผมพยายามที่จะกระตุ้นให้มีการสร้าง กระเช้าขึ้นภูกระดึงแต่ไม่สำเร็จครับโดนพวก NGO มา คัดค้านแปลกจริงๆเลยครับ ที่จริงเนี่ยครับการสร้างกระเช้าขึ้นไปอย่างนี้นี่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ ตัดต้นไม้เฉพาะ ทางขึ้นเป็นตามเส้นนิดเดียว หรือเป็นแค่เล็มๆอะไรอย่างเงี้ยมองนั้นเนี่ยนะครับแต่ว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมก็เลยไม่มี แต่ก็ยังมีคนมาคัดค้านอยู่เรื่อยกลัวเมืองไทยเราเจริญครับน่าเสียดาย ที่กระเช้าเหมากงเนี่ยครับก็มีคนค้านพวก NGO ก็มาค้านเหมือนกันบอกว่าเสียงดัง <laughs> แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจแล้วเนี่ยครับปรากฏว่าไม่ดัง คือดังเหมือนกันแต่ว่าอยู่ใน ลิมิตที่เป็นไปได้นะครับไม่ใช่ว่าเสียงดังอึกทึกอะไรพวกนั้นเนี่ยนะครับนะพวกนี้นี่พยายามที่จะ หาทางต่อว่าอยู่เรื่อยกลัวความเจริญจะไปถึงชนบทหรือว่าออกไปรอบนอกนั่นเองครับ ผมอยากจะเน้นนะครับว่ากระเช้าขึ้นภูกระดึงอะไรต่างๆควรจะสร้างสักทีหนึ่งนะครับอย่างเช่นกระเช้าที่ เมืองดานังนะลังกาวีโอ้หลายต่อหลายที่ <laughs> ทั่วทั้งภูมิภาคเราเนี่ยครับทำได้เมืองไทยทำไม่ได้ต้องคิดใหม่แล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีพวกมารร้ายคอยกีดขวางความเจริญของชาติใช่ไหม